สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อุกาสะ
สะ
อัจจโยโนพันเต
อัจจโยโนพันเต
อัจฉคมามิ
อัจฉคมามิ
ยะถาบาเล
ยะถาบาเล
ยะถามูลเห
ยะถามุลเห
ยะถาอกุสเล
ยะถาอกุสเล
เยมะยัง
เยมะยัง
กรัมหา
ปรมหา
เอวัง
เอวัง
พันเตมะยัง
พันเตมะยัง
อัจจโยโน
อัจจโยโน
ปฏิคันหถะ
ปฏิคันหถะ
อายติง
อายติง
สังวรายามิ
สังวรายามิ
รัตนตเยนะ
รัตนกเยนะ
ทวารตเยนะกตัง
ทวารตเยนะกตัง
สัพพัง
สัพพัง
อัปปราทัง
อัปปราทัง
ธรรมะตุเมพันเต
ธรรมะตุเมพันเต
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอขมาโทษ
ขอขมาโทษ
ต่อพระรัตนตรัย
ต่อพระรัตนตรัย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้สบประมาทพลาดพลั้ง
ประมาทพลาดพลั้ง
ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
สมัยเป็นคนพาลคนหลง
สมัยเป็นคนพาลคนหลง
อกุศลเข้าสิงจิต
อกุศลเข้าสิงจิต
ให้ทำความผิดต่อพระพุทธ
ให้กระทำความผิดต่อพระพุทธ
พระธรรมและพระสงฆ์
พระธรรมและพระสงฆ์
ผิดต่อคุณครูบาอาจารย์
ผิดต่อคุณครูบาอาจารย์
ผิดต่อหลวงพ่อหลวงปู่
ผิดต่อหลวงพ่อหลวงปู่
หลวงน้าหลวงอา
หลวงน้าหลวงอา
ทั้งหลาย
ทั้งหลาย
ขอจงอโหสิกรรม
ขอจงอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
แต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
อย่ามีเวร
อย่ามีเวร
และมีกรรม
และมีกรรม
เกิดชาติหนึ่งชาติใด
เกิดชาติหนึ่งชาติใด
ขอให้ได้สร้างแต่กรรมดี
ขอให้ได้สร้างแต่กรรมดี
สร้างบารมีของตน
สร้างบารมีของตน
ให้พ้นภัยพาน
ให้พ้นภัยพาล
ลุล่วงบ่วงมาร
ลุล่วงบ่วงมาร
ในชาติปัจจุบันนี้
ในภาคปัจจุบันนี้
ด้วยเถิ
ด้วยเทอญ
ด
อันนี้ก็เป็นการกราบขอขมานะคะ กล่าวคำขอขมานะคะ ต่อพระภิกษุสงฆ์นะคะ ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจก็ดีนะคะ ซึ่งพิธีกรรมเหล่านี้นะคะ เราไม่สามารถเห็นได้โดยทั่วไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวันที่ใกล้จะถึงวันทอดกฐินนะคะ ก็จะมีพิธีกรรมนะคะ ในการกราบขอขมาลาโทษนะคะ ต่อการที่พวกเรานะคะได้ล่วงเกินนะคะ สาธุ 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 นี่นะคะก็ขณะนี้นะคะก็ หลวงพ่อนะคะก็ได้ทำการเจิมนะคะก็แผ่นทองนะคะติดแผ่นทองนะคะ ที่ฐานพระประธานนะคะ ปิดแผ่นทองนะคะ สาธุ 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 นี่นะคะช่วงพิธีกรรมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
<laughs> นี่ก็ถือว่าพิธีกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอฟ ซี ก็ตอนนี้เรายังอยู่ในพระอุโบสถนะคะ ก็ตอนนี้คณะสงฆ์นะคะ ท่านก็ได้อ่าลุกขึ้นนะคะ แล้วก็ท่านก็ได้นิมนต์ออก อ่าด้านหลังแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ เราก็จะออกนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่อ่า เข้ามาดูไลฟ์นี้นะคะแล้วเข้ามาดูคลิปนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้กันนะคะ นี่ก็คือพิธีกรรมในการกราบขอขมานะคะอ่า พระประธานนะคะ พระประธานในโบสถ์นะคะ เราจะอยู่แห่งหนตำบลใดก็แล้วแต่นะคะ เราก็ ได้ทำพิธีนี้ก็ถือว่า เป็นพิธีที่ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าเราอาจจะล่วงเกินโดยไม่รู้ตัวนะคะ ด้วย ด้วยกายกรรมวจีกรรมนะคะ แล้วก็ด้วยใจของเราเองนะคะเนาะ หรืออาจจะพลาดพลั้งพูดไปนะคะ โดยไม่รู้ตัวนะคะ เราก็ได้ทำพิธีนะคะ กราบขอขมาแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ที พี Coffee ที พี Skin ที พี Coco นะคะ ในนามช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล นะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีนะคะ